ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 461 เทียบชั้น ครู่ต่อมา เอ๊ะ ปาเฟินผู้เฝ้าสะพานมีสีหน้าแตกตื่น ผ่านได้แล้ว ฝ่าสำเร็จแล้ว มานครอลหม่านนานแค่ไหนเอง ถึงกับผ่านชั้นที่สามไปได้ รู้กันว่าชั้นแรกๆยังเรียกว่าผ่านง่าย ยิ่งสูงขึ้นไปก็ยิ่งยากลำบาก แต่ป๋อหลันก็ออกจะพิลึกคนแล้ว ส่วนอัจฉริยะคนอื่นๆ หลงจุนผ่านชั้นแรก คนอื่นๆล้มเหลวทั้งหมด แต่ป๋อหลันกลับผ่านถึง3ชั้น เหล่าผู้ฝึกยุทธแห่งจักรวาลภายในนครอลหม่านนั้น หลักๆแยกออกเป็น52ค่ายกระแสหลัก ในจำนวนนี้ค่ายขวานยักษ์มีจำนวนคนมากกว่าเพื่อน เพราะคนจำนวนมากต่างก็รู้ว่าภูมิหลังของป้ายอลหม่านขวานยักษ์นั้น เป็นของผู้ก่อตั้งลานประลองยุทธขวานยักษ์และสะพานเชื่อมนภาที่เทียบเคียงกับป้ายอลหม่าน52ป้ายนั้น สะพานเชื่อมนภาขวานยักษ์มีจำนวนชั้นมากที่สุด ค่ายกระแสขวานยักษ์มีคนมากที่สุด ค่ายกระแสจักรวาลมีคนน้อยที่สุด คำว่าจักรวาลนั้น อะไรคือจักรวาล 3 มิติคือ กว้าง ยาว ลึก และมิติที่4คืออดีตจนปัจจุบัน รวมกันคือจักรวาล จักรวาลจึงมีความหมายครอบคลุมทั้งมิติและกาลเวลา ค่ายกระแสที่ชื่อว่าค่ายกระแสจักรวาล เป็นเพราะค่ายกระแสนี้เป็นผู้ที่ฝึกหลักวิถีพลังงานต้นตอทั้งสองสาย มิติและกาลเวลา จึงมีความยากลำบากอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นสองสายที่ฝึกยากที่สุด แค่อย่างรู้สายใดสายหนึ่ง ก็เรียกว่ายากแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการหยั่งรู้ทั้งสองสาย ศักยภาพก็น่ากลัวอย่างยิ่ง ฝ่าชั้นที่3ไปได้แล้ว คนที่ฝ่าชั้นที่3ได้ มีสิทธิ์เข้าฟังการบรรยายจากอาจารย์ แล้วนี่นา ได้ยินว่าเป็นอันดับหนึ่งของศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะรอบล่าสุด แต่เพิ่งเข้ามานครอลหม่านยังไม่ทันครบปีเลย ฝ่าได้ถึงชั้นที่3แล้ว เหลือเชื่อจริงๆ ปกติการประลองยุทธอัจฉริยะ 1,000 คนของแต่ละรอบ ฝึกฝนอย่างหนักในนครอลหม่าน 30 ปี ถึงจะมีคนฝ่าชั้นที่3ได้ ในจำนวนนับนิ้วได้ ป๋อหลันคนนี้นำหน้าคนอื่นๆไปไกลโขแล้ว การผ่านชั้นที่3ของสะพานเชื่อมนภาถือเป็นด่านสำคัญ แม้ว่าที่ผ่านชั้นที่สามแปลว่าการเรียนรู้ป้ายอลหม่านถือว่าเริ่มเข้าขั้น นั้นจะเป็นจังหวะที่มีสิทธิ์ได้รับฟังการบรรยายของเจ้าสำนักสักคนหนึ่ง อย่างอ๋องราชันเจินเยี่ยนหรือราชันหมอกดำล้วนเป็นสุดยอดนักรบที่เป็นผู้เปิดสำนักและเป็นผู้บรรยายในชั้นเรียน ผู้ที่ฝ่าได้ถึง18ชั้นมีสิทธิ์เป็นประชากรถาวรของนครอลหม่าน เปิดสำนักของตัวเองและบรรยายสอนสั่งลูกศิษย์ชนรุ่นหลังได้โรงฝึกยุทธในเขตดึกดำบรรพ์เขาพิรุณเชียงซาน จักรวาลจำลอง หลงหวิน ชายร่างยักษ์ผู้ใช้ขวานยักษ์สวมหมวกเกาะเขาควาย ตามองจอคอมพิวเตอร์สนับแขน ออกอาการตกใจ ชั้นที่สาม ป๋อหลันฝ่าชั้นที่สามได้แล้ว ทำไมถึงรุดหน้าเร็วขนาดนี้ เพราะอะไร มือขวาที่กุมด้ามขวานของหลงหวินออกแรงโดยไม่รู้ตัว จนดังลั่นเปี้ยเปี้ยหน้าตาเหยเก แต่ทำไมฉันฝ่าไม่ได้แม้แต่ชั้นเดียว ทำไมฉันกับป๋อหลันถึงได้ห่างกันไกลขนาดนี้ หลงหวินเป็นอัจฉริยะในรอบนี้ที่ได้เข้าสู่แดนลับดึกดำบรรพ์พร้อมๆกับป๋อหลัน ตอนเข้ามาในนครอลหม่านไม่นาน ป๋อหลัน หลงจุนต่างก็เปล่งประกายเจิดจ้า ตอนนั้นหลงหวินก็รู้สึกอึดอัดมาก เพราะเขาเป็นถึงสมาชิกในแดนลับดึกดำบรรพ์เป็นอันดับที่สองของศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะ แต่เวลานี้หลงจุนในเขตจักรวาลแรกเริ่มฝ่าชั้นที่หนึ่งได้แล้ว แต่เขากลับทำไม่ได้ หลงหวินจึงพยายามทุ่มเทมาตลอด หลายวันก่อนเขาเพิ่งได้ลองอีกครั้ง แต่ว่าก็ยังคงล้มเหลว ใครจะไปนึกว่าตอนนี้ป๋อหลันถึงกับฝ่าชั้นที่สามได้แล้ว ระยะห่างระหว่างฉันกับเขามันมากมายขนาดนี้เลยหรือ หลงหวินคุกเข่าลงด้วยความเจ็บปวด มือตะกายพื้น ว่าไงนะ ป๋อหลันฝ่าชั้นที่สามได้แล้ว ทั้งหลงจุนหลัวเฟิง เจียโม่ อูก้า แทบจะรู้ข่าวนี้พร้อมกัน เพราะอาศัยอยู่ในเขตนครอลหม่านมานาน และมักจะเจอกันในเขตทุ่งร้างนอกเมือง จึงคบหารู้จักกันเป็นธรรมดา คนไหนรู้ข่าวอะไรมาก็จะส่งเมลแจ้งอีกคน นี่ป๋อหลันฝ่าชั้นที่สามได้แล้ว ฉันไม่เชื่อว่าแม้แต่ชั้นที่หนึ่ง ฉันก็ฝ่าไม่ได้ อูก้ากำหมัดโบก จากนั้นใช้จิตเชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลอง ชั้นที่สาม มารมายากาลอย ก็ใช้จิตเชื่อมต่อโครงข่ายจักรวาลจำลอง ระยะห่างไม่น่าจะมากขนาดนี้ เจียงม่อ เชียนสุย สองพี่น้องก็ลองไปฝ่าสะพานเชื่อมนภามาแล้วเหมือนกัน ตอนแรกว่าจะรอจนรวมกระบี่สี่เล่มเป็นหนึ่งได้แล้ว มีความมั่นใจเต็มที่ค่อยไปฝ่า นึกไม่ถึงว่าปอหลันจะรุดหน้าเร็วขนาดนี้ งั้นตอนนี้ก็ไปลองดูอีกดีกว่า หลัวเฟิงเองก็ได้รับผลกระทบจากปอหลัน กัดฟันแล้วตัดสินใจจะไปฝ่าสะพานเชื่อมนภา อัจฉริยะทั้งหลายที่ฝึกฝนในนครอลหม่าน ต่างก็แอบเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน ตอนมาถึงใหม่ๆ ปอหลันก็ฝ่าได้2ชั้นแล้ว ตอนนั้นทุกคนก็ยังทนได้ เพราะรู้ว่าปอหลันเก่งกาจมาก แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว8เดือน ปอหลันถึงกับฝ่าชั้นที่3ได้ ต้องอย่าลืมว่าเมื่อ8เดือนก่อน ปอหลันยังฝ่าชั้นที่3ไม่ได้ นั่นแปลว่าใน8เดือนนี้ปอหลันรุดหน้าขึ้นไม่น้อยจริงๆ พึงรู้ว่าแต่ละชั้นของสะพานเชื่อมนภามันยากขึ้นเรื่อยๆ การรุดหน้าของปอหลันสร้างความสั่นสะเทือนถึงจิตใจที่องอาจของเหล่าอัจฉริยะในบรรดาอัจฉริยะ 913 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ มีกว่า100คนที่พอรู้ข่าว แล้วต่างก็เตรียมที่จะไปฝ่าสะพานเชื่อมนภาอีกครั้ง สะพานเชื่อมนภา จักรวาลจำลอง เกาะอันสวยงามที่ปกคลุมด้วยเมฆหมอก ปาเฟินคนเฝ้าสะพานยังคงอยู่ในชุดคลุมสีดำที่มีจุดดวงดาว เวลานี้มีคนหนุ่มปรากฏตัวบนเกาะคนแล้วคนเล่า มากันเยอะจริง ตอนที่หลัวเฟิงปรากฏตัวบนเกาะนั้น มองไปก็เห็นองค์ชายชาวดาวมังก้ากับอีก10กว่าคนที่อยู่ในเขตฟ้าดินและเขตสิ้นยุค สะพานเชื่อมนภา9ชั้นฟ้า หลัวเฟิง ปาเฟินยิ้ม ไปได้เลย ตอนนี้สะพานเชื่อมนภา9ชั้นฟ้าไม่มีคน หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มออกมา สู้เขานะ หลัวเฟิง โอก้าชูหมัดตะโกนเชียร์ เช่นเดียวกัน หลัวเฟิงฉีกยิ้ม ขอแจ้งข่าวให้ทราบก่อน กาลอสอัจฉริยะรุ่นเดียวกันกับพวกเธอ เพิ่งจะฝ่าชั้นที่1ได้ ปาเฟินบอก เขาเป็นคนที่3ที่ฝ่าชั้นที่1สำเร็จตามหลังปอหลันหลงจุน หลัวเฟิงที่เตรียมจะเหาะไปยังสะพานเชื่อมนภาถึงกับอึ้ง คนหนุ่มสาวโดยรอบก็พากันอึ้งเช่นเดียวกัน กาลอส มารมายากาลอส ตอนช่วงประลองยุทธยอดอัจฉริยะ มารมายากาลอสมีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดัง จนหลายคนเชื่อว่ากาลอสจะเป็นได้ถึงอันดับที่2 แต่ว่าสุดท้ายกาลอสก็แพ้เจ้าบ้าหลัวเฟิง ไม่ได้เข้าสู่10อันดับแรก จนตกไปอยู่เขตฟ้าดิน แม้จะเป็นเขตฟ้าดิน แต่ศักยภาพอย่างไรก็เป็นศักยภาพ ครั้งนี้ก็ได้ฝ่าชั้นที่หนึ่งไปได้แล้ว กาลอสฝ่าไปได้แล้ว เหล่าคนหนุ่มสาวต่างก็รู้สึกไม่ค่อยยินยอม กาลอส หลัวเฟิงแคนเสียงเล็กน้อย ก่อนกลายสภาพเป็นลำแสงสายหนึ่ง เหาะไปยังสะพานเชื่อมนภาเก้าชั้นฟ้าที่อยู่ห่างออกไป ในนครอลหม่านอันใหญ่โตกว้างขวาง บนดาดฟ้าอาคารที่พักฝึกยุทธหลังหนึ่ง หลงหวินมีสภาพราวกับกระทิงเถื่อนตัวหนึ่ง ยืนอยู่บนดาดฟ้า เหม่อมองท้องฟ้าไกลออกไป พูดพึมพำ กาลอสผ่านชั้นที่หนึ่งไปได้แล้ว เขาเป็นแค่สมาชิกเขตฟ้าดิน ส่วนชั้นเขตดึกดำบรรพ์แต่เขาฝ่าชั้นที่หนึ่งไปได้ ฉันยังทำไม่ได้ สับสน จิตใจสับสนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่ทำให้หลงหวินไม่มีแก่ใจฝึกฝนต่อ เจ็บปวด ความโกรธเกรี้ยว ไม่พอใจ สารพัดอารมณ์กัดกินหัวใจของเขา ใจเย็น ฉันควรจะใจเย็น แววตาของหลงหวินค่อยๆผนึกแน่น พูดเสียงเข้ม ฉันไม่ควรปล่อยให้ฐานะสมาชิกแดนลับดึกดำบรรพ์ของฉันกลายเป็นโซ่ตรวนของตัวเอง ฉันควรจะมองข้ามฐานะและพยายามมุ่งมั่นทีละก้าว ถูกแล้ว เหมือนเช่นที่ผ่านมา ปกติหลงหวินก็เป็นคนที่เก็บตัวค่อนข้างสันโดษ เพียงแต่เพิ่งมีฐานะพุ่งขึ้นพรวดพราดกลายเป็นสมาชิกแดนลับดึกดำบรรพ์ผู้สูงส่ง แม้กระทั่งหัวหน้าหน่วยคุ้มกันยังเป็นถึงอมตะชน ขนาดอมตะชนยังต้องเรียกเขาว่าฝ่าบาท ทำให้จิตใจเขามีความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่ายังไงก็ตาม เวลานี้คนที่ฝ่าชั้นที่หนึ่งได้ก็มีแค่3คน ถือว่าฉันยังตามหลังไม่มากนัก ป๋อหลัน หลงจุน กาลอน แววตาของหลงหวินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอ๊ะ หัวคิ้วหลงหวินขมวด ทันใดนั้นจิตที่เชื่อมต่อกับโครงข่ายจักรวาลจำลองได้รับเมลใหม่เข้ามาหนึ่งฉบับ หลัวเฟิงก็เพิ่งฝ่าด่านที่หนึ่งได้แล้ว ในเมลมีตัวหนังสืออยู่แถวหนึ่ง แลนสลอตเป็นคนส่งเมลมา หลัวเฟิง ดวงตาของหลงหวินเบิกจนกลม ในหัวปรากฏภาพเด็กหนุ่มผมดำผู้คลุ้มคลั่งคนนั้น เขาตระหนักดีว่าตอนที่ประลองเพื่อคัด5อันดับแรกนั้น ศึกระหว่างเขากับเจ้าบ้า ถ้าพูดให้ถูกต้องนั้น เจ้าบ้าไม่ได้แพ้ด้วยฝีมือเขา แต่แพ้ด้วยพื้นที่การต่อสู้ที่ถูกหดเล็กลงเรื่อยๆ ฉันจะต้องฝ่าชั้นที่หนึ่งให้ได้ ต้องได้ ในหัวของหลงหวินไม่มีความคิดอื่นอีกแล้ว มีเพียงสิ่งเดียว ทุ่มเท กาลอส หลัวเฟิง ต่างก็ผ่านชั้นที่หนึ่งแล้ว ภายในเขตฟ้าดิน เขาพิรุณเชียงซาน ภายในคฤหาสน์หลังหนึ่ง กู๊ดลอที่ถือแก้วเหล้าอยู่ถึงกับบีบแก้วในมือจนแหลกละเอียด เหล้าไวน์สีแดงสดไหลผ่านซอกนิ้วของเขาหยดลงพื้น กู๊ดลอ อัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบคนหนึ่ง เป็นลำดับที่สองของการทดสอบในมิติอัจฉริยะ ต่อมาอยู่ใน10อันดับแรก การต่อสู้แบบหมุนเวียนตอนนั้นเจอกับหลงจุน เป็นคู่ต่อสู้ที่ใช้เวลานานที่สุด แต่สุดท้ายเขาก็แพ้หลงจุน จำต้องอยู่ในเขตฟ้าดินอย่างช่วยไม่ได้ แต่ถึงจะเป็นแค่สมาชิกแดนลับฟ้าดิน ความสามารถของเขาก็ยังเป็นที่ยอมรับ กู๊ดลอ กาลอย เป็นยอดอัจฉริยะที่ค่อนข้างจะน่าเสียดาย ในช่วงการประลองยุทธ คนหนึ่งแพ้หลงจุน อีกคนแพ้หลัวเฟิง ต้องตกไปอยู่ในเขตฟ้าดิน ทั้งกาลอน หลัวเฟิงก็ผ่านแล้ว ทำไมฉันถึงล้มเหลว กู๊ดลอกำเศษแก้วจนแน่น จนเศษแก้วกลายเป็นผงไหลลงมา เหล่าอัจฉริยะต่างก็ทะนงตน ลำพังแค่ศึกประลองยุทธยอดอัจฉริยะไม่มีใครยอมรับ ต่อให้พ่ายแพ้ก็ไม่คิดว่าอ่อนแอกว่าเสมอ 30 ปีในนครอลหม่าน ถึงจะเป็นการปูพื้นฐานอย่างแท้จริง ใน 30 ปีนี้พวกเขาต่างก็สู้ ต่างก็ต้องการเอาชนะอัจฉริยะคนอื่นๆ อาคาร3ชั้นภายในบ้านสวนหมายเลข 1136 เขตปฐมบท จักรวาลจำลอง ในห้องหนังสือ ชั้นที่หนึ่งคราวนี้เรียกว่าผ่านฉลุย หลัวเฟิงรีบเปิดโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ จิตใจค่อนข้างเบิกบาน การต่อสู้เพื่อผ่านชั้นที่หนึ่งของสะพานเชื่อมนภาเมื่อครู่ ไม่ได้ลำบากเหมือนอย่างที่คิดไว้ คู่ต่อสู้ที่ใช้กระสวยเมฆาทมิฬ เทพศาสตราล้นหลากนั้น ไม่สามารถใช้กระบวนท่ากระบี่นภาได้ แค่ใช้กระบี่ทอง3เล่ม ต่อสู้กับเขาอย่างช่ำชองเท่านั้น ว่าตามตรงแล้ว แม้ว่าตัวเขาเองก็สามารถผนึก3กระบี่เป็นหนึ่งได้ แต่ไม่ได้มีความช่ำชองหรือคล่องตัวเท่าคู่ต่อสู้ โชคดีที่มีเขตแดนกระบี่เข้าเสริม ช่วยเพิ่มพูนศักยภาพและสังหารคู่ต่อสู้ได้โดยตรง ส่วนสะพานเชื่อมนภาชั้นที่สองได้ไปทดสอบดูแล้ว แต่โดนโค่นในกระบวนท่าเดียว ขุมทรัพย์ หลัวเฟิงแตะเปิดไฟล์ขุมทรัพย์ จากนั้นเลือกประเภทเคล็ดวิชา ยุ่งยากเกินไป หลัวเฟิงขี้เกียจเสียเวลาหา จึงคีย์ชื่อโลหิตลอยล่องเข้าไปโดยตรง ตีด ในโน้ตบุ๊กปรากฏคำแนะนำของเคล็ดวิชาโลหิตลอยล่อง เคล็ดวิชาโลหิตลอยล่อง แลกได้ด้วยคะแนน 800 คะแนน แดนลับดึกดำบรรพ์ลด 30% แดนลับปฐมบทลด 10% แดนลับฟ้าดินลด 10% แดนลับสิ้นยุคเต็มราคา ดีมาก หลัวเฟิงเผยรอยยิ้ม แลกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 461 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ